สวัสดีครับทุกท่านครับ ชาว Bangkok Auto Salon ครับ วันนี้เราอยู่กันที่งาน Toyota g a z o Racing Festival นะครับที่ Toyota Alive นะครับตรงบางนา คือวันนี้เนี่ย Toyota เนี่ยครับจัดทั้งนักแข่ง รถแข่งระดับโลกนะครับมาโชว์ที่งานนี้นะครับมีทั้งโชว์ drift และแข่ง gymkhana มีมินิคอนเสิร์ตโอ้โหกิจกรรมมากมายนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าลีลานักแข่งระดับโลกเนี่ยและกิจกรรมมันๆเนี่ยรวมกันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันดีกว่าครับ ทุกท่านครับและตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในงานแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ pit นะครับที่รถแข่งเนี่ยเขาจะเข้ามาจอดนะครับ แล้วนี่ เห็นลานตรงนี้ไหมฮะตรงนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมนะครับ ที่จะมีกิจกรรมโชว์ drift แล้วก็แข่ง gymkhana นะครับโดยอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับผมนี่แล้วเขาก็จะมาโชว์กันตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีใครบ้างอะไรยังไงไปดูกันดีกว่าครับไป
ทุกคนครับผมขออนุญาตเริ่ม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ทุกคนพูดกันพร้อมกันว่า มอริโซ
โมริโซโมริโซ โมริโซโมริโซ
เอาละครับ เปิดความเร้าใจกับการเริ่มต้นของ Toyota Gazoo Racing Festival in Bangkok สองพันยี่สิบสาม กับมอริโซซัง Oh my God! Maurizio San! What a true master driver representing Toyota Gazoo Racing.
ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับบอริส
San!
แล้วเราก็อยู่กับอีกหนึ่งโซนนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนที่ทางโตโยต้าเนี่ยครับเขานำรถแข่งมาโชว์นะครับ นี่อย่างคันนี้เลย น่าสนใจมากคันนี้คือ Prius นะครับ ปกติเนี่ยเราอาจจะเห็น Prius เนี่ยเป็นรถบ้านอ่ารถที่เราใช้งานอาจจะเห็นได้ได้ตามกรุงเทพทั่วไปนะครับ แต่ว่าอันนี้คันนี้นะครับเขามีการปรับแต่งนะครับพอใช้ในการแข่งขัน นี่เราจะเห็นว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนชุด part aerodynamic ต่างๆนะครับเนี่ยมีขนาดด้วยมีลิ้นข้างหน้าด้วยนะครับ นี่ครับก็เป็นการปรับแต่งเพื่อใช้ในการแข่งขันครับผมเขาก็นำมาโชว์ให้นะครับ แล้วก็คันนี้อีกหนึ่งคันแล้วคันนี้ก็เป็นรถแข่งของโตโยต้าเลย นี่เรียกว่าเหมือนเหมือนเพิ่งออกจากสนามเลยนะคราบยาง <laughs> คราบดินต่างๆ ยังมีอยู่เลยนะครับ ผมนี่เขาก็มีมาโชว์นะครับ แล้วก็นอกจากรถแข่งแล้วเนี่ยเขาก็จะมีรถรุ่นต่างๆต่าง ๆ นะครับ ของโตโยต้าไม่ว่าจะเป็นรถบ้านนะครับ ทางนี้นี่อัลติสนะครับฟอร์จูเนอร์ก็มีมาโชว์นะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโซนนะนี่ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็จะมีแปดหกเอ Supra จี อาร์ Yaris นะครับก็มีโชว์เหมือนกันนะครับผมเป็นอีกหนึ่งโซนในงานนะครับผมระหว่างดูรถแข่งก็มาดูรถโชว์สวยๆได้นะครับผมนี่เดี๋ยวไปดูต่อเดี๋ยวไปดูต่อ ครับผมและตอนนี้นะฮะมีอีกโซนหนึ่งนะครับอันนี้จริงๆอยู่ข้างหน้าเลยแต่เมื่อกี้เราเข้าไปดูกิจกรรมข้างในมาแล้วใช่ไหมครับตรงนี้เป็นลานข้างหน้าเลย ตรงนี้นะครับจะเป็นลานที่รถของคนไทยนะครับผมนี่ชาว จี อาร์ นี่เขาขนรถมาโชว์กันมีหลายรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น จี อาร์ Yaris จี อาร์ แปดหก จี อาร์ Supra นะครับก็คือชาว Toyota ของคนไทยเราเนี่ยได้ขนรถมาโชว์นะครับบอกเลยว่าแต่ละคันแต่งสวยมากนะครับผมนี่ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับของงานนี้ที่เราพามาดูนะครับทั้งกิจกรรมแล้วก็รถต่างๆสวยมากเลยนะครับผมไว้ยังไงใครไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Bangkok Auto Salon ด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ